สวัสดีครับพี่น้องชาว creator และชุมชนชาว YouTube นะครับท่านที่นิยมชมชอบในงานปลูกต้นไม้และงานบอนไซ นะครับในวันนี้นะฮะ พวกเราชาว ชมรมบอนไซเจ้าจอมร่มเกล้านะครับสมาชิกนะฮะทั้งหมดนะฮะที่อยู่ที่ตรงนี้ นะมีออก ร้านออกล็อกนะครับรวมทั้งที่จะสร้างสรรค์งานบอนไซในส่วนอื่นด้วย และอีกประการหนึ่งสำคัญยิ่งนะฮะในแต่ละเดือนเราจะมี meeting นะฮะคือ ประชุมปฏิบัติการประจำเดือนหรือเวิร์กช็อปนั่นเอง โดยกติกาเดิมๆนั่นแหละครับ โดยเราใช้ส่วนใหญ่ก็จะฟรีนะฮะทำให้ฟรี นะบิดดัดโค้งงอนะคัดกิ่งเข้าลวดอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่วันนี้นะฮะมาพบกับสมาชิกของเราเลยนะครับที่เป็นวิทยากรหลักอยู่นะฮะ ท่านแรกเลยครับ ท่านบังลูนบอนไซนะครับ
ครับก็สวัสดีครับ
บังลูนนะครับ ต่อไปเป็นเคนบอนไซเจ้าจอมนะครับ
สวัสดีครับ
พี่จี๊ดนะครับพี่จี๊ดเจ้าเก่านะครับพระเอกของช่องนะครับเพราะนั้นก็คือ วันนี้มาปรากฏตัวสี่ท่านกันแล้วกันนะฮะ เรามีรายการพิเศษนะครับก่อนที่จะถึง meeting ในวันอาทิตย์ที่หก เดือนกันยายนนี้นะครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะ เราก็เลยจัดรายการพิเศษนะครับ ในส่วนของผมกันแล้วกันนะฮะส่วนของผมผมก็จะมีกรรไกร กรรไกรของประเทศมหาอำนาจโลกเลยนะฮะ ในลำดับต่อไปคือของจีน จีนเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่นะครับทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองด้วยนะฮะปัจจุบันนี้กรรไกรตัวนี้ผมจะมาจับฉลากนะฮะมูลค่าประมาณห้าร้อยบาทนะครับ จับฉลากอย่างไรให้กับสมาชิกที่มาลงทะเบียนมา meeting วันที่หกนะฮะอาทิตย์ที่หกแล้วมาลงทะเบียนเราก็จับฉลากใครได้ก็ได้ไปเลยนะครับบังรูนเป็นไงครับมาดู
ครับบางรูนบอนไซจะแจกของหลินซานใบด่างครับอันนี้ก็กำลังออกดอกครับ
โอ้ยด่างด้วย
ครับ
เนี่ยฮะลินซานไปด่างด่างนะฮะมองเห็นเอาแว่นขยายส่องไหมล่ะ
มันขยายฝั่งนี้
เห็นนะครับเห็นเป็นใบเล็กๆใบกลางเปล่าไม่รู้นะครับ
นี่มูลค่าประมาณสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยบาทเหรอ
ครับ
ห้าร้อยก็ได้นะ
อืม
ถ้าเปลี่ยนกระถางจะสวยนะครับนี่ของบังรูนบอนไซนะครับ
ครับ ต่อไปก็จะเป็น
จับฉลากใช่ไหมจับฉลากเลยนะครับ
จับฉลาใช่ครับ แล้วก็จะมีหลายต้นที่ร้านครับใหญ่นี้ก็มี
โอเค เดี๋ยวต่อไปอันดับต่อไปเลยให้ให้เคนบอนไซเจ้าจอมนะครับ
ครับ เอาเลยครับเอาเลยขยับขยับ
อ่ะค่ะ
ใหญ่ก็
ส่วนของเคนบอนไซนะครับ คือของผมเป็น กระถางภูเขาฮะภูเขา
ภูเขาจำลอง
ภูเขาจำลองฮะ ไป มูลค่าประมาณหนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันบาทนะฮะ
ใช่ให้
เป็นภูเขาจำลองปูนปั้นนะครับด้วยใช้ใยวัสดุเทคนิคพิเศษ นะฮะเป็นฝีมือของ เอ่อเคนบอนไซเจ้าจอมเลยนะครับเขาปั้นเอง น้ำจะฐานเอาไปใช้ประโยชน์ได้อะไรไงครับเอาไปให้เด็กเล่นซ่อนแอบหรือยังไงเนี่ย
ไม่ใช่ครับ ก็ปลูกต้นไม้ครับพอดี ข้างล่างนี้ก็จะมีรูระบายน้ำนะ
อ๋อมีรูระบายน้ำด้วย
เออ ก็คือเหมือนกระถางนะฮะ
เหมือนกระถางเพียงแต่ว่าใช้เป็นภูเขาจำลองเลย
สามารถปลูกให้ ใช่ฮะ
แล้วปลูกต้นไม้ขึ้นก็เหมือนเขามอ
ใช่ครับทำนองนั้นครับ
โบราณนะฮะเหมือนกันนะครับเพราะนั้นมาก็มาเลยจับฉลากนะครับนี่มูลค่า
มาจับฉลากกันเลยครับ
มูลค่าแพงแพงหน่อยนะฮะ
เนี่ยแพงนะ
อ่าเดี๋ยวจะให้ให้จับเป็นอันดับสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ อ่าต่อไปครับ
โอเคครับผม ผมร้านเจเจหรือจีเจนบอนไซเจ้าจอมนะครับผม ก็ในส่วนของผมนะครับ ก็จะเอาเชอรี่แคะด่างนะครับผม มาจับฉลากนะครับ ถ้า ใครได้ต้นที่ ที่เอ่อที่ร้านนะครับ ผมจะเข้าลวดให้ฟรีนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือเดี๋ยวมีนิดหน่อยนะครับ แต่หรือว่าถ้าใครต้องการแบบว่าจะหัดเข้าลวดนะครับ เองก็ได้นะครับ หรือจะให้ผมเข้าฟรีก็ได้ครับในวันนั้นนะครับผม
แต่แต่ลวดต้องซื้อนะ
ก็เดี๋ยวเข้าให้ฟรีเลยครับต้นนี้
โอ้เข้าให้ฟรีด้วยนะ
ครับผม
มีลวดนะฮะมีลวดไว้บริการ
ใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นมาเลยนะยกเว้นกระถางนะฮะกระถางเอากระถางดำไป
อ่าอ่าครับผม
แต่ว่าถ้าเปลี่ยนกระถางกระถางจะสวยมาก
ใช่ครับ
เจมองหลังก็สวย
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระถางมาใบหนึ่งพี่ดีพี่เจน เนี่ยนะครับอย่างนี้นะครับ กระถางเป็นกระถางปูนนะฮะแต่ว่าเราปัดเป็นเลียนแบบไองานบอนไซเนื่องจากงานถ้าเป็นกระถางจีนจริงมันแพง นะครับไม้ในลักษณะนี้ที่เราขายในราคา สี่ร้อยห้าร้อย บาทได้ก็เพราะว่ามัน มัน มันยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะครับพอเปลี่ยนกระถางก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้ฟอร์มไม้สวยเมื่อแม้กระทั่งต้นโน้นนะพี่จีนะไหนพี่จีลองดู
ใช่ครับ ถ้าถ้าอย่างต้นนี้นะครับ คือคือณตอนนี้มูลค่าจะอยู่ประมาณสักสี่ร้อยห้าร้อยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเมื่อไรนะครับ ลงกระถางนี้แล้วนะครับ ราคาสามารถที่จะอัพขึ้นไปเป็นพันได้นะครับ
เป็นหลักพันได้เลย
ครับผมเพราะว่าที่ร้านตอนนี้ก็มีไซส์ที่แบบสำเร็จแล้วนะครับ
นะครับ มีเยอะ
ราคาก็อยู่ประมาณพันต้นๆครับผม
หลักพันแน่นอนถ้าเปลี่ยนกระถางแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็คือสามารถที่มามาทำเองได้ด้วย
ได้ครับ
ฝึกหัดคัดกิ่งเข้าลวด
ใช่
นะครับรวมทั้งที่จะนะ
ถ้า
อยู่จนจับรางวัล
อยู่จบงาน
จบงานเลยนะ
จบงานจบงานนะฮะต้องจบงานต้องต้องได้จับรางวัลเพราะ
อ่าฮะอย่างนั้นไม่มีสิทธิ์นะฮะ
เราจะเริ่มตั้งแต่เวลา
ก็เริ่ม
เก้านาฬิกาโดยประมาณ
อ่าใช่
เก้านาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาโดยประมาณนะครับถ้าบางทีสมาชิกติดพันก็
เก้า
ยันไปหกโมงก็มีบางทีก็ถึงเวลาหกโมง นะก็แล้วแต่สมาชิกครับมาถ้ามาเยอะนะครับเป็นวันเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นถ้าท่านมาที่ตลาดเรา จะให้เข้าลวด อะไรให้ดัดทรงให้ปรับทรงให้ก็ ก็มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับไม่แพงแต่ว่าก็ก็มีนะฮะเราต้องคิดอยู่นะครับ ส่วนในวันนั้นนะเราก็จะไม่คิดค่าทำ ค่าทำไม้ไม่คิดนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณนะฮะทุกท่านพบกันที่ meeting ประจำเดือนนะครับที่ชมรมบอนไซเจ้าจอมตลาดต้นไม้เจ้าจอมในวันอาทิตย์ที่หก กันยายนศกนี้ครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุก
Alright, alright, alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Da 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 da.